สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พี่โยนะครับจาก Camera Maker วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการปรับจุด Infinity Focus นะครับให้สามารถใช้งานได้รวดเร็วมากขึ้นสำหรับเลนส์Laowa 14 mm f4 Zero Distortion นะครับเราสามารถปรับ Infinity Focus ตามที่เราต้องการได้เลย เวลาเราถ่ายภาพ Landscape นะครับหรือถ่ายภาพดาวเนี่ยสิ่งที่เราสำคัญที่สุดคือเราจะปรับหมุนโฟกัสเนี่ยไปที่จุด Infinity ถูกไหมครับเพื่อให้ภาพทั้งหมดเนี่ยมันชัดเท่ากันหมดนะครับทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเลนส์แต่ละตัวออกแบบมาไม่เหมือนกัน เลนส์บางตัวเนี่ยออกแบบมาให้หมุนจนสุดแล้วค่อยเป็นชัดแบบ Infinity นะครับแต่เลนส์บางตัวจะออกแบบมาให้แค่หมุนไปจนถึงจุดที่เป็นสัญลักษณ์ Infinity ถึงจะชัดหมด ทีนี้เนี่ยตัวนี้บางครั้งเนี่ยเพื่อนๆจะสับสนกัน และยิ่งเวลาเราถ่ายภาพกลางคืนนะครับโดยการถ่ายภาพดาวนะครับวันนั้นเราจะไม่มีแสงเพียงพอในการที่รู้ว่าตอนนี้เราหมุนไปที่ไหนแล้วนะครับดังนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการปรับค่าตรงนี้ของตัวเลนส์Laowaที่เขาออกแบบมาคือ สามารถให้เราเลือกจุด Infinity Focus ได้ตามที่เราต้องการครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆมันจะมีวงแหวนอยู่ด้านบนที่เป็นวงแหวนขนาดเล็กกว่านะครับอยู่ที่ด้านบนของวงแหวนโฟกัสของเรานะครับแล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกาของวงแหวนตัวเล็กนะครับเพื่อให้วงแหวนตัวเล็กเนี่ยมันมีความหลวมก่อนนะครับขั้นตอนที่2นะครับเพื่อนๆให้มาดูที่หลังกล้องนะครับให้เราปรับการโฟกัสเนี่ยเป็น Infinity Focus นะครับเลือกการใช้งานว่าเราจะสามารถปรับ Infinity เนี้ยไว้สำหรับการถ่ายดาว หรือไว้สำหรับการถ่าย land นะครับเพราะฉะนั้นระยะมันจะไม่เท่ากันนะครับนั้นเลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราปรับจนชัดแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำสัญลักษณ์เครื่องหมาย mark เอาไว้นะครับแล้วมาติดที่ตัว วงแหวนโฟกัสนะครับให้เรารู้ว่าตรงนี้คือจุดที่เราต้องการในการปรับ Infinity นะครับ จากนั้นนะครับให้หมุนล็อกนะครับในส่วนของตัววงแหวนตัวเล็กที่อยู่ด้านบนของโฟกัสนะครับเพื่อทำการล็อกว่าตรงนี้นะครับคือจุด Infinity Focus ที่เราต้องการใช้งานนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆเอาสติกเกอร์ออกนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วง่ายไหมครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆง่ายไหมครับสำหรับการปรับจุด Infinity Focus ของเลนส์Laowa 14 mm f4 Zero Distortion นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าเลนส์ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับการถ่าย land นะครับปกติเลนส์ 14 มิลทั่วไปเนี่ยมันจะมี distort ที่มุมภาพแล้วที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับปกติแล้วเลนส์ 14 มิลโดยทั่วไปหน้าเลนส์มันจะปูดเพื่อนๆมันจะแบบ เราไม่สามารถหาฟิลเตอร์วงกลมใส่ได้เราต้องใช้ filter holder แล้วก็ต้องใช้ฟิลเตอร์แผ่นขนาด 100 system ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการพกพานะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบพิเศษเพื่อนๆมันสามารถใส่ฟิลเตอร์วงกลมได้ฟิลเตอร์ที่ใส่เนี่ยคือหน้า 67 เพราะนั้นเราสามารถใส่ฟิลเตอร์หน้า 67 อะไรก็ได้นะเพื่อนๆมันสามารถใช้งานได้ง่ายมากและอีกอย่างเนี่ยมันเป็นเลนส์ 14 มิลที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเพียง 360 กรัมเท่านั้นเราสามารถพกพาไปได้สะดวกสะดวกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครมองหาเลนส์สำหรับ มุมกว้างนะครับสำหรับถ่าย land ถ่าย cityscape เลนส์ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายภาพ landscape นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตั้งค่าที่ว่านะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับที่ Line ID นะครับ @cameramaker ครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มเพื่อนและสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่ไม่สะดวกนะครับก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะครับที่ใต้วิดีโอนี้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กลัวว่าจะพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจาก Camera Maker นะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับกดไลค์หรือว่ากดแชร์วิดีโอนี้ไปก็ได้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลการรีวิวนะครับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอุปกรณ์ถ่ายภาพได้อย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับ